จำไว้นะครับว่าถ้าคุณอยากมั่งคั่งร่ำรวยในยุคเศรษฐกิจขาขึ้นก่ายหน้าผากแบบนี้ คุณต้องมีเครื่องมือพิเศษครับที่เหมาะสมกับยุคสมัยเป็นไฮเทคโนโลยีครับที่สามารถใช้สร้างประโยชน์ ใช้แก้ปัญหากับผู้คนได้ทีละมากๆไว้ในครอบครองครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันคืออะไรชมคลิปนี้ให้จบครับ คุณเห็นด้วยกับผมไหมครับว่าโลกยุคนี้หมุนเร็วกว่าที่คิดไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่ก็ตาม ใครที่สามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ สร้างผลงานที่เกิดประโยชน์ให้กับผู้คนได้มากที่สุด คนคนนั้นคือคนที่มั่งคั่งร่ำรวยที่สุดถูกต้องไหมครับ ยิ่งสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนได้มากเท่าไหร่ แน่นอนครับ เขาก็จะมีรายได้มากขึ้นเท่านั้นเป็นเงาตามตัว และโลกวันนี้โลกยุคใหม่ยุคที่ เอ ไอ เปลี่ยนแปลงโลกครับ การสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยของคนยุคนี้จึงมีมากกว่าและก็เร็วกว่าคนยุคก่อนๆมาก เพราะเขามีผู้ช่วยสำคัญก็คืออะไรครับ เอ ไอ มันจึงมีเศรษฐีอายุน้อยๆครับหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย เพราะเขารู้จักเลือกใช้ครับเทคโนโลยีมาสร้างประโยชน์หรือว่าแก้ปัญหาให้กับผู้คน ส่งผลให้เขาร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีมากมายกว่ายุคไหนๆ เกิดขึ้นทุกวันครับบนโลกใบนี้ ยกตัวอย่างเช่นใครครับ หนุ่มน้อยที่ชื่อว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กผู้คิดค้นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ชื่อว่า Facebook ตอนนี้มีผู้คนได้รับประโยชน์มากกว่า สี่พัน ล้านคนบนโลกใบนี้ มันจึงส่งผลให้เขามีรายได้มหาศาลติดอันดับท็อป สิบ เป็นมหาเศรษฐีของโลกเป็นต้นเห็นด้วยไหมครับ ซึ่งตอนนี้ครับราคาหุ้นของ Facebook ก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับเนาะถ้าคุณจะได้หุ้นของ Facebook มาครอบครอง แน่นอนครับคุณต้องใช้เงินมากมายมหาศาลแต่ข่าวดีครับ รู้หรือไม่ว่าคุณเองก็สามารถที่จะร่ำรวย เป็นเจ้าของเทคโนโลยีโซเชียลมีเดียเหมือนกับมาร์คซักเกอร์เบิร์กได้ด้วยเช่นกัน โดยไม่ต้องใช้เงินลงทุนมากมายมหาศาล คุณก็สามารถครอบครองสื่อโซเชียลมีเดียน้องใหม่ของคนไทยที่ชื่อว่า วีโซ ได้แล้วครับ เพื่อนำไปสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนเหมือนกับ Facebook ไลน์ Twitter เพื่อรับผลคือความมั่งคั่งความร่ำรวยให้กับคุณได้แล้ว ด้วยเงินลงทุนครับต่ำเตี้ยเรี่ยดินเพียง สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นคุณก็สามารถครอบครองสื่อโซเชียลมีเดียที่จะสร้างฝันแล้วก็ปั้นเงินแสนเงินล้านสร้างกำไรสูงให้กับคุณทันที แค่เพียงมีมือถือแล้วก็เล่นโซเชียลมีเดียที่ชื่อ วีโซ โพสต์รูปภาพข้อความและวิดีโอเหมือนกับที่คุณเล่น Facebook เล่น ไลน์ Twitter Instagram TikTok นั่นแหละครับ แต่ความพิเศษคือสามารถมีรายได้แบบ Passive Income ได้ นี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ เพราะ วีโซ ครับถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเจาะจงเพื่อให้คนไทยได้เล่นและก็ได้ใช้สร้างรายได้ โดยที่ไม่ต้องลงทุนมากมาย หรือว่าต้องขายของแม้แต่ชิ้นเดียวครับ สั้นง่ายสบายรวย แค่เพียงโพสต์กิจวัตรประจำวัน ทั้งสนุกสนานสร้างสรรค์ ก็สามารถปั้นเงินหมื่นเงินแสนได้แล้ว แบบนี้ชอบไหมครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่า วีโซ คืออะไร แล้วก็จะสร้างรายได้ให้คุณได้อย่างไร และจะครอบครองสื่อโซเชียลมีเดียน้องใหม่ที่ชื่อ วีโซ ได้อย่างไร ติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณด่วนครับ เขารักคุณห่วงใยคุณ อยากให้คุณประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย จึงส่งคลิปนี้ให้คุณครับ สวัสดีครับ